ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับ คนเก่าคนเดิม เสริมเติมเรื่องน้ำท่วมนะครับพี่น้อง ถ้าคลิปที่แล้ว ถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya พาเที่ยวเนาะ หรือแอดมินนะ ตรงที่ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำพองเต็มปั๊ด จนว่าท่วมฮอดนาพี่น้องประชาชนเนาะ แล้วตามขึ้นไปเบิ่งน้ำไปเทิงเขื่อน เอาน้ำเขื่อนผัดบ่มีล่ะ ผัดบ่หลายไหมครับเนาะ น้ำเขื่อนผัดบ่หลาย ผัดน้ำพองคือหลายจังเด้ มันเป็นจังใดเนาะ ที่พาพี่น้องไปเบิ่ง ถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya ก็สิฮู้เนาะ ว่ามันเป็นจังใดแน่นะครับเนาะ บัดนี้ทั้งใต้เขื่อนมันเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วม ทั้งเหนือเขื่อนกำลังม่วนกุ๊บ อย่างหาดโนนทันสิ โอ้ หม่องเที่ยวสวยงามนะครับ เป็นตาเที่ยว เบิ่งแล้วก็เอาที่สบายใจนะพี่น้องเนาะ ชมแล้วอย่าไปคิดหยังหลาย ชมแล้วคิดว่ามันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คำสอนของหลวงปู่เขียนดอกว่า <laughs> เพิ่นบอกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับ เอ้าพี่น้อง มื้อนี้ในน้ำพองมันหลาย แล้วน้ำเขื่อนหนองหวายเป็นจังใด สภาพเขื่อนหนองหวายเป็นจังใดแน่เนาะ พี่น้องอยู่ไผเบิ่งเนาะ ตอนนี้เริ่มคลิปอยู่อำเภอน้ำพองนะ อยู่ตรงจุดน้ำพองนี่แหละ ป้ายมือเลยอยู่หน้า ธ.ก.ส. นี่แหละนะครับ หน้า ธ.ก.ส. นะครับ อ่ะ ตรงไปกะนครราชสีมาขอนแก่นพุ้นละ หมายเลข 2 นะครับ AH 12 นี่แหละครับ นะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง เป็นจังใดแน่ เขื่อนหนองหวายเฮาเป็นจังใด น้ำหลายหน่อยส่ำใด น้ำพองหลายปานนั้น น้ำเขื่อนหนองหวายก็สินั่นบ่ พี่น้อง ก็สิบ่เต็มที่เลยติเนาะ ไปเบิ่ง โดดตาม ตามมื้อใดบ่ปานนั้นเนาะ สิเป็นฮูอูดลูดแล้วล่ะไป สิบ่มีน้ำตนทำไป เป็นสภาพแบบ ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะ ให้ว่าอยู่หน้าบ้านแถว Winya เนาะ บ้าน Winya อยู่นี่ โอ้ย ท่วมจนว่าพู้นนะครับ ถ้าพี่น้องติดตามคลิปก็สิฮู้เนาะนะ น้ำท่วมลิบๆเลย แล้วก็น้ำพองขึ้นมาฮอดหม่องไอ้นั่งกินข้าวป่าข้าวหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย เอาไปพิสูจน์นำกันพี่น้อง Winya ก็บ่ทันได้มาได้นี่ มาพร้อมกันตอนนี้ล่ะ สิเบิ่งตอนนี้แหละนะครับ หันหลังให้ทางเมืองอุดรเด้อครับ อยู่ถนนมิตรภาพหมายเลข 2 เนาะ หันหน้าไปทางขอนแก่น ตอนนี้ก็เห็นสะพานแวบๆอยู่หั่น ก็สะพานสิขึ้นไป ขอนแก่นนะครับ ขึ้นไปทางขอนแก่นเฮา ข้ามไปทางขอนแก่นเนี่ย Winya ก็สิลงไปเขื่อนหนองหวายนะครับนะ บ่ขึ้นสะพานเด้ บ่ขึ้นทางพุ้นเด้ ขึ้นไปพุ้นก็ไปขอนแก่นตลาดนี่น่ะเนาะ เฮาลอดใต้สะพานเด้อ ถ้าพี่น้องสิมาที่เขื่อนหนองหวายเนาะ มาใต้สะพานนี่ล่ะ อาดลาด มันเป็นหม่องยูเทิร์นรถนะ แล้วก็สิลงไป ชมบรรยากาศเขื่อนหนองหวายนำกันพี่น้อง อึบ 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 นี่เขื่อนหนองหวาย โอ้ย ของกินคือหลายแท้อยู่หั่นล่ะ พุ้นน่ะ รถจอดอาดลาดเลยพี่น้อง รถจอด โอ้ มีกาแฟเด้นะครับ เขื่อนหนองหวาย โอ้ย ป้ายเขื่อนหนองหวายนี่บังหมดแล้วครับ มีแต่อันนั้นแล้วนะครับ พุ้น บรรยากาศเด้อนะ เขื่อนหนองหวายพุ้น เป็นจั่งใด โอ้ มีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวหลายแท้ เบิ่งดู พุ้นน่ะ โอ้ บรรยากาศแต่ว่าน่ะ ปื๊ด 20 ป๊อปลุงพุ้นน่ะ เอา ผู้สาวมาเฮ็ดหยังนี่ ผู้สาวนี่ ฮะ โอ้ พากันมาเที่ยวตัวนี่ โอ้ มันเป็นอิหยังวะพี่น้องมื้อนี้ มันคือคึกคักแท้อยู่นี่แหม ป๊าดติโธ่ เป็นกลุ่มเลย โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้านัดกันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นะครับนะ ไปเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวายดู เป็นจั่งใดแน่ โอ้ เขาเจ้าดุนน้ำขึ้นพี่น้อง เขาเจ้าดันน้ำขึ้นเด้นี่ นี่ ดันน้ำตรงนี้ขึ้นคือใดบุ นะ เพื่อสินำไปการเกษตร เพีย ปล่อยเข้าในคลองแล้ว ลุ่มๆ อยู่พี่ เนาะ นั่น เห็นบ่น่ะ น้ำหลายบ่อน โอ้ย บ่มีน้ำตัวนี่เห็นเลยครับ ล้นไปแล้วพุ้นน่ะ เนาะ ไป เข้าไปเบิ่ง เอฟซี Winya ก็อยู่ข้างในนี่นะครับ ร้านกำธรปลาเผานั่นนะครับเนาะ ร้านอาหารของร้านกำธรปลาเผาเนาะ คือเป็นเอฟซีตัวยงของ Winya พาเที่ยวนะครับ ก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว จักว่ายากเด้พี่น้อง แล้วอีกอย่างก็มันยากนำนา นำไฮ่เนาะ รู้สึกว่าเฮายากนำไฮ่นำนา มันก็เลยเป็นยากไปพี่น้อง มาหากันก็เพิ่นก็ยาก เปิดร้านแหน่ เพิ่นก็เฮ็ดธุรกิจหลายแนว เพิ่นก็บอกอยู่เนาะ ธุรกิจเพิ่นก็เฮ็ดหลายแนว พู้นร้านเพิ่นอยู่สุดซอยเพิ่นเลยครับเด้อ ถ้าพี่น้องมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้ กับข้าวกับน้ำเพิ่นอยู่หั่นก็มีนะครับ มีกับข้าวกับน้ำ มีเครื่องดื่มต่างๆ ไปบริการประชาชนอยู่หั่นเด้อนะ จั่งใดก็ลองเบิ่งพี่น้อง เอา Winya สิกลับรถจักหน่อย รถเพิ่นน่าสิอยู่อยู่เด้นะครับ เดี๋ยวขับรถจักหน่อยครับ ว่าหั่นเห็นคนถือเบ็ดมาเป็นกลุ่มเลย แสดงว่าปลาติดเบ็ดบ่นะครับ ปลาสิถืกเบ็ดหรือใดบุเนาะ เดี๋ยวไปพิสูจน์นำกันพี่น้อง เดี๋ยวลงไปพิสูจน์นำกันเนาะ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถจักคราวกันครับ ครับ จอดรถมาแล้วนะครับ บนร้านคำทอนปลาเผาอยู่พู้นนะครับเนาะ ร้านลุงหนวดเนาะ นะครับ เอฟซี Winya พาเที่ยวเองนะครับ เอ้า ไปเบิ่งดู โอ้ย น้ำเห็นบ่ครับ ตอนที่น้ำลดหลายๆ บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนะ ก็ถือว่าบ่เป็นน้ำตกแล้วครับ เป็นน้ำลวดเนาะ นะครับ น้ำหลายคือเก่านะครับ อย่างที่ Winya บอก น้ำเขื่อนอุบลรัตน์อยู่เหนือเขื่อนกับบ่หลายนะครับ อยู่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ผัดบ่หลาย แต่ลงมาใต้เขื่อนเนาะ เป็นน้ำผัดหลายนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นคือระบายหลายแท้นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์บ่หลายอย่างที่คิดนะครับ ปกติมันสิหลายกว่านั้นนะ แต่มาช่วงนี้บ่หลายเลยนะครับเนาะ ก็บ่หลายเลยแหละ น้ำส่ำนี้ ส่ำที่พี่น้องที่ตามคลิปนั่นแหละ แต่มาใต้เขื่อนบัดน้ำบัดหลายแบบนะครับ สุดยอดดี เบิ่งดู จนว่าบ่แม่นน้ำตกโตนตุ่มคือเก่าเด้ เป็นน้ำลวดซะส่วนมากเนาะ ก็ถือว่าเกือบลวดละส่ำนี้ แต่ความสวยงามสวยนะครับ เบิ่งดู ข้างเทิงพุ้นก็รู้สึกว่าเนาะ นะครับ โตนตามคือกันเนาะ ผู้หาปลาเขาเจ้าก็สิมาหาอยู่เด้ปลาเนาะ นะครับ บ่ลงไปดอกครับพี่น้อง มันไกล มันเมื่อยเนาะ ขึ้นไปลงมา ให้พี่น้องมาติดตามเบิ่งว่าน้ำอยู่จุดนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะ ให้พี่น้องได้เห็นนำว่าน้ำอยู่จุดนี้หลายเนาะ โอ้ นะครับ ที่แปลกใจที่ว่าน้ำเขื่อนบ่หลาย แต่ว่าน้ำพองกลับหลาย น้ำพองมันก็มีส่วนหลายอย่างนะครับ หนึ่ง น้ำห้วย น้ำหนองต่างๆ ไหลลงมาโฮมกันแม่นบ่ ตั้งแต่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ลงมานี่มีห้วยคุ้มมุม ห้วยทราย ห้วยทางบ้านโนนจิกแม่นบ่ ฮอมนะครับ ที่ไหลจากภูลงมาแม่นบ่ แล้วก็ลงมาห้วยทราย บ้านห้วยทราย ฮอมห้วยทรายนะครับ แล้วก็ลงมาฮอมบ้านหนองแต้นะครับ เป็นห้วยคุ้มมุมนี่แหละ ห้วยหนองแต้ก็สิมีเนาะ แล้วก็มาทางบ้านโป่ง ฮอมหนองผือ แล้วก็ฮอมหนองแค นะครับ ฮ่องห้วยยาง คำบอนนะครับ ห้วยโจดนะครับ ลงฮอดห้วยเสือเต้นนะครับ ห้วยหลายๆ ห้วยที่ไหลลงพอง มันหลายห้วย แล้วซอยเล็กซอยน้อย นำไฮ่นำนาพี่น้องประชาชนอีก แม่นบ่พี่น้อง มันก็เลยหลายเนาะ เพิ่นน้ำเขื่อนเพิ่นบ่ได้เปิดสปิลเวย์นะครับ เพิ่นเปิดแค่ช่องผลิตกระแสไฟฟ้าเท่านั้นนะครับนะ ก็ยังหลายนะครับ คันถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หลายๆ นะครับ มันล้นแล้วเขาเจ้าปล่อยเนี่ย อาจสิมากกว่านั้นนะครับ แสดงว่าน้ำนั่นเขื่อนหนองหวายนะครับ ตรงนั้นเป็นเขื่อนหนองหวายนะครับ ตรงนี้เป็นที่รองรับน้ำลงมาจากเขื่อนหนองหวาย เพื่อมากระโจนลงนะครับ เพื่อไหลลงสู่ลำน้ำพองนะครับ ลำน้ำพองลงไปเรื่อยๆ นะครับ ไปฮอดถึงอำเภอโกสุมพิสัยนะ ถึงอำเภอโกสุมพิสัยก็จะเป็นน้ำชีแล้ว จะเปลี่ยนเป็น เขาจะเอิ้นว่าลำน้ำชีแล้วนะครับเนาะ สิเปลี่ยนเป็นแบบนั้นไปเนาะครับเนาะ เป็นลำน้ำชีไป นี่นะครับ Winya พาเที่ยวก็สิเป็นแบบนี้แหละ พยายามมาเกาะติดสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งว่าน้ำพองหลายแท้ ให้เบิ่งแต่น้ำพองคือหลายแท้ น้ำคือไปท่วมไฮ่นาสาโทพี่น้องหลายแท้ น้ำพองเป็นจั่งใดนะครับ สภาพเฮาเห็นแต่ไฮ่นำไฮ่นำนา นำห้วยนำหนอง แต่ว่ามาลำน้ำพองเนี่ย จริงๆ ตรงที่กั้นน้ำให้มันขึ้นเป็นน้ำพองเนี่ย ก็ล้นหลายขนาดนี้แม่นบ่ แสดงว่าน้ำยังหลายนะครับ แต่พี่น้องที่ตามคลิปมื้อนั้นเนาะ ที่ไปเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็เห็นว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เป็นสีแดงขุ่นลงมาเลย แล้วตรงไอ้เปิดลงช่องผลิตกระแสไฟฟ้าบ่ น้ำหมุนลุยลุยนะครับ นะ มันก็เป็นตาย้านเนาะ ความรู้สึกตอนนั้นเฮาติดตามเบิ่งก็เป็นตาย้านเนาะ นะครับ ผม Winya พาเที่ยวก็มาเกาะติดตามให้พี่น้องเบิ่งสถานการณ์เรื่องน้ำเนาะ เบิ่งว่าต่อไปนี่สิมีฝนตกนำบ่ สิถี่บ่ การติดตามข่าวสารแล้วก็มีพายุนะครับ พายุสิเข้ามาอีกอยู่นะครับ หว่างสองสามมื้อที่ผ่านมาเนี่ย พายุยังไง เงียนกีที่ยังเนี่ย นั่นแล้วก็ถล่มเวียดนาม ถล่มจีน ถล่มลาวเนาะ ถล่มไปแล้ว แต่เมืองไทยยังบ่โดนนะครับ แต่สิมีอีกมื้อใดจะลงมาอีกนะ แต่มื้อเช้าแถวบ้าน Winya เองก็ฝนตกก็ว่าซั่น โอ้ย ตกแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับ เมื่อวานนี่ตก ตกจนว่าน้ำไหลทางคือไหลห้วยพี่น้อง คิดเบิ่งฝนตกแฮง แปลกเนาะ ฝนคู่มื้อนี่ตกก็ตกบักแฮง ตกบ่บำยะบ่ยั้ง ตกแฮง ตกโดนซ้ำนะครับ ตกเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าพี่น้องสิมาเที่ยวเขื่อนหนองหวายก็มาได้นะครับ มานั่ง เขาเจ้าก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวให้นั่งอยู่นะครับ บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวให้นั่งอยู่นะครับ บรรยากาศ เขาเจ้าตกปลาก็ตกนะครับ คนตก เซียนตกปลาเขาเจ้าก็ คนมาหาปลานี่ ผมเคยสัมภาษณ์ เคยคุยกับเจ้าแล้วว่า คันคนหาปลานี่ก็สิมักอยากหาปลานะครับ อยากเห็นเบิ่งปลานะครับเนาะ ครับผม อ่ะ สำหรับพี่น้อง Winya พาเที่ยวก็อยากมาเกาะติดสถานการณ์น้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่ เบิ่งแต่ข่าวแต่สาร ข่าวสารต่างๆ เนาะ ว่ามีพายุ เอา เดี๋ยวเฮาค่อยรับมือกัน เป็นจั่งใดค่อยรับมือกัน ในคลิปต่อไปเฮาสิไปเบิ่งไส เบิ่งอีหยังต่อไปนะครับ เดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิพาไปเบิ่ง ขอติดตามนะครับ ให้กำลังใจเด้อครับเด้อ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ